สำบายดีพี่น้องแม่น้ำงานยกเลิกพี่น้อง
เจ็ดร้อย
แต่ก็เป็นแต่โยกอยู่ดอกมันลำบากเนาะเดี๋ยวเบิ่งแหน่
แปดร้อยเก้าร้อย
บิวตี้ไล่เงินแล้วงานยกเลิกเป็นจั่งใดนั่งไล่เงินอยู่ผู้เดียว
พันเอ็ดพันสองพันสามพันสามห้าสิบบาทยังบ่รวมค่าโตเลย
แม่นอิหยังนี่ล่ะ
อันนี้รายได้เฉพาะค่ากางเต็นท์นี่พันสามห้าสิบรวมทั้งเบิดนี่
งานยกเลิกแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้บ่ได้
สี่เต็นท์ บ่ได้
ขาดทุนยับเยินบ่
ขาดทุน
<laughs>
ถ้าว่าอั่นบ่ยกเลิกถ้าฝนบ่ตกลงมานี่ข้อยเอาเต็นท์ลงมากางแล้วป่านนี้บ่ได้เงิน
เย็บแม่นบิวตี้ได้กางเต็นท์ฟรี
ค่ากางบ่ได้กางฟรีค่ะค่าได้เฮ็ดงาน
คันคันคันเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็จ่ายติล่ะเออก็ดีอยู่เดะล่ะเนาะซั้นล่ะแม่ว่าแทนที่สิกางไว้โลด
แม่น ว่าสิถ่ายคลิปก็คิดง้อ เพราะบ่มีแรงถ่าย
<laughs>
ลงเซเว่นมื้อเช้านี้ก็ว่าตั้งว่าสองสามร้อยงานก็มายกเลิก
โอ้คือเป็นตาลีตนคือเป็นตาลีตนแท้หมดจักบาทนั่นล่ะ
มันสิกินข้าว มื้อเช้าลงเซเว่นก็เบิดสามร้อยกว่าบาทซื้อเครื่องใช้อาบน้ำยาสระผมสระผม
แหมคือเป็นตาลีตนแต่หมดพอห้าร้อยบ่ล่ะลูก
ยาสระผมครีมนวดก็ร้อยเก้าเก้าแล้ว
อืมยังกินอีก
แล้วกินอีกสบู่อาบครีมอาบน้ำก็ร้อยแปดสิบเก้าบาท
เออ เออข้าวต้มขนมอีก
พวกน้ำพวกหยังอีกมัน
เออให้แม่มันโลดล่ะเหลือใจหลาย
เสียใจเด้ว่าจะมาเฮ็ดงานเอาค่าแรงบ่ได้บ่ได้ซ้ำว่ามันตก
อืม อืม
ค่าตัวบ่ทันได้บวกเลยค่ากางเต็นท์นี่ค่าตัวก็ห้าร้อยละ
อืม อืมให้แม่มันโลดเหลือใจ
พี่น้องผู้ใดใจดีเอาแนวกินมาส่งบิวตี้แหน่เด้อครับพ่อยุทธแม่ติ่ง
<laughs> เออ
อะไรนะพี่
เอา <laughs> คือเศร้าให้ไวแท้
ทำไมตรงนั้นน่ะมันไม่ตกเลยพี่โทรหาพี่อยู่หม้องพี่เฮ็ดงานฝนบ่ตก
ที่ใด
พี่คนหลุดจากหน้าเวที
ทางอั่นปลวกแดงบ่
แม่นทางปลวกแดง
แต่ว่าสนามคือว่าจื้นอยู่บ่สนามจื้นบ่
ไม่อันบ่ได้อยู่เลาบ่ได้อยู่ไกลเลาอยู่ในป่าในเขาพู้น
โอ้
แบบคือจั่งเรานี่ล่ะแต่ว่ามันก็บ่ได้ตกฝนมันบ่ตกระหว่างฝนก็ใช่ไงพี่พี่เป็นแม่แรงตรงนั้นไง
เว้ากับผู้ชาย
ผู้ชายยังเป็นมันเสียเปล่าอุ้ยก็มันเหลือใจเนาะ
แหมพู้นน่ะ ฟ้าร้องมาอีกแล้วพี่น้อง แม่บิวตี้ลูกข้อยให้แล้วงานยกเลิกขาดรายได้ไปเป็นพันสองพันรวมค่าตัวแล้วก็สิเป็นสองพันเนาะ บิวตี้ได้ค่าแรงจักบาทก็ลูก ให้แล้วลูกข้อย
รวมเบิดได้ค่าแรงมื้อละพันแปดห้าสิบบาท
อืม ป๊าด เหลืออีกร้อยห้าสิบก็ได้สองพันจนคืนต่อคืน สุดยอดบิวตี้พี่น้อง
รวมทั้งเบิดน่ะได้เดือนละหมื่นห้า หมื่นห้าพันห้าร้อย
อืม
ถ้าเราเอามารวมรวมกันแล้ว
อืม
สองเดือนพอดีแสนหนึ่ง
ป๊าด
ถ้าเฮ็ดได้จั่งซั้นแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้
เอ้า มันก็สิเฮ็ดบ่ได้อยู่ติลูก
เฮ็ดบ่ได้
เป็นหยัง
เราก็สิต้องจ่ายครอบครัวหลายหลายอย่าง
เออ มันก็ธรรมดา เราก็มีรายจ่าย ใช้จ่ายในครอบครัวธรรมดาล่ะ เราหาได้ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้ว หาไสบ่ได้อีกแล้วเดะ
เกิดยากเด้อเป็นผู้ใดเกิด ผู้ใดบ่คืออีบิวตี้ อีบิวตี้มันเกิดมามันก็ได้จับเงินหมื่นเงินแสนแล้วเด้อ
อืม
ญ้อนว่ามันเฮ็ดงานเฮ็ดงานเดะ
ประสาอีบิวตี้สิบจักปีก่อล่ะ
ฮะ
บิวตี้ได้จักปีก่อ
มาอยู่นี่สาม ข้อยเกิดมานี่น่ะยี่สิบเอ็ดปีอายุยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
บ่ อายุเดี๋ยวนี้จักปี ซาวเอ็ด
อายุยี่สิบเอ็ดปี
ปี
ข้อย ข้อยเข้า
ปีนี้รึปีหน้าก็คัดเลือกทหาร
ปีนี้ล่ะ
ปีนี้แม่นบ่
ปีหน้า เออ ปีหน้า
อย่าไห้หลายอย่าไห้
โอเค
<laughs> สึกซัง <laughs>
เสียใจเด้
อืม
งานก็ยกเลิก ลงเซเว่นเจ๊บอกมื้อเช้านี้เงินก็เบิดหลาย
อืม ทำใจล่ะล่ะเอ้ย
อุตส่าห์ซื้อครีมอาบน้ำมาสิมารับจ้ะ
<laughs> ไปซื้อครีมอาบน้ำมันก็อาบแต่พู้นน่ะหนองน้ำพู้นน่ะ เต็มอยู่พู้น
ว่าสิมาหาเต้นเอาทิปเอาเงินค่าครีมอาบค่าเซเว่นคืนมื้อเช้านี้
อืม อืม แม่ก็คือกันล่ะแม่ก็มาฟรีหมดทุกคนคือกันล่ะลูก อย่างได้ก็สิแม่นเวทีเพิ่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเนาะ
เวทีจะครึ่งหนึ่ง
เพิ่นได้เฮ็ดงานเพิ่นก็สิได้งานได้เงินแหล้วเพิ่น
ฝนนี่ล่ะมันมาตกราคาของก็เลยขาดรายได้
เฮ็ดงานแล้วเพิ่น
ก็เดี๋ยวเขาจะไป
อยู่นี่ล่ะล่ะ
เขาอยู่นี่ดิ
อืม อยู่ในวัด
เขาจะไปนอนครับ
วัด
เริ่มจากกสิกรนี่ดิ
อืม นี่จอดอยู่นี่ล่ะนี่ล่ะเดินนี่ล่ะ มันมีไฟใช้อยู่บ่แม่นติ
นี่
ไฟใช้เธอก็นอนใต้นี่ก็ได้ เดี๋ยวข้อยหยุด อั่น ออกมาจอดมายืนอยู่หม้องโนนโนนนี่ก็ได้
บ่เป็นหยังดอกเท่านี้ก็ได้อยู่น้ำมัน
มันจื้นอยู่บ่ มัน
บ่มีเปนอน
มันมันจื้นอยู่ติ ไฟว่างหั้นมันคือบ่ติดบิว
ดับอีพ่อเป็นคนไปถอด
บ่แม่นมันดับก่อนพู้น
บอยไฟนี่เป็นคนเปลี่ยนปลั๊ก
เวทีก็สิได้ม้างล่ะพี่น้องบัดนี้
สวัสดีค่ะ เขายกเลิกแล้ว
ยกเลิกแล้วแม่มันก็เป็นตายกเลิกดูดอกเบิ่ง
เอาไหนละป๋าล่ะ
ป้าอำนาจบ่พู้นพู้นป้าอยู่ฝั่งทางพู้น
หลับแล้ว พ่อมัวแต่ไปเข้าห้องน้ำเขาบอกงานยกเลิก
เพิ่นโพสต์ใน LINE กลุ่มล่ะแม่ จ้า เอ้ยแม่นั่งเลยเด้อบิว <laughs> จักโมงบิวสามโมงสิสี่โมงแล้วบ่ตำบักหุ่ง
แม่จริงกับว่าผู้คอยไปคอยนอนน้ำท่วมคอยว่าสั่นจะว่าคอยได้ลุกว่าเมื่อคดี
เอา แม่ก็ว่ามันสิฮู้เมียเนาะ
บ่ได้หูเมื่อเด้อจะว่าเขาเปียกจนหูเมื่อ
เอาที่นอนดีแท้บิว แม่ก็ว่าแม่นสิฮู้เมียเนาะ แม่ก็บ่ได้ปลุกแล้ว ของมัน ว่ามันสิได้ยินฝนตก เที่ยแม่ก็เอิ้นปลุกเดะล่ะ แม่ก็บ่ได้เอิ้นแหล้วแม่ว่ามันสิฮู้เมียเอาเขาเจ้าเก็บอิหยัง อ้าย ยายไล ยายมอดเพิ่นเก็บอิหยังทางพุ่น พุ่น
ตำรวจมายังอ่ะ
หอยหยังอ่ะ
เมื่อเช้านี้ลูกนอนตอนฝนตกน้ำท่วมลูกเลยแม่จนเปียกหมดจนรู้ ค่อยรู้สึกตัว
แม่ว่าแม่นหูเมียซุมซุเที่ยแม่ก็ซุเที่ยแม่ก็ปลุกอยู่เนาะเพราะว่าแม่นสิหูเมียแม่ก็บ่ได้ปลุกแหล้ว อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง